สามสาม ผ่านบ่ได้บ่ผ่านได้บ่
เล่นเชิงยังไปกอดกันจังซั่นมันบ่แม่นเล่นเชิงนี่มึงไปกอดลูกกูเฮ็ดหยังจังซั่นครับผมมื้อนี้อยู่กับพ่อเยี่ยมแฟนเพจเนาะครับมื้อนี้มาอัปเดตเมืองอมโอซ้อมมวยอยู่แต่ว่าพ่อเยี่ยมกำลังพักตัวพักเหนื่อยอยู่เอาเขาขึ้นเราแล้วมึงหันเออเฮ็ดดีๆมัดเริ่มหนักแล้วใส่ได้เออดีดีว่ะโอ้เจ็บท้องเจ็บท้องโอ้ย
แค่ยังนี่
พอมึงอัปเดตมึงโอซ้อมมวย
ปอเมื่อยบ่
พ่อก็พักโตอยู่พ่อเมื่อยแน่อยู่
อืมเดี๋ยวฝนสิเป็นอันนี้ให้ก็ได้ เขาเอิ้นว่าหยังก็อ่าเนี่ย
เออลองเป็นไอ้เชิงเล่นเชิงก่อน
เออ อันเชิง ฝนก็เป็นมวยคือกัน
ตามที่พ่อบอกนั่นแหละวิธีบังวิธีโต
โอเค
เออเวลาเขาโตไปเขาบัง
อ่า
เออไปเขาไปบอกเขา
เชิงแม่นบ่เล่นเชิง
เออเล่นเชิงเล่นเชิง
มาสอนเล่นเชิงเล่นเป็นบ่
แบบใดอะ
เล่นเชิงบ่เป็นน่ะ โอ้ยเตะมาเตะมาเตะมา โอ้เตะมาเลยบ่ต้องย้านเจ็บเตะมาเตะมา โอ้สกมาเบิ่งสกมา อือหือสกมา
อู้เหม็นตีตะเลียแห้งเนาะพอเหม็นตีตีตะเลียดิจะได้ไปกอดยังลูกสาวกูอ่ะ
ได้ ลองสกแบบหนึ่งสองหนึ่งสองลองสองสามเออผ่านปะได้ปะผ่านได้ปะ
เล่นเชิงยังไปกอดกันจังซั่นมันบ่แม่นเล่นเชิงนี่มึงไปกอดลูกกูเฮ็ดหยังจังซั่น
ไล่แขนไล่แขน
เออไปหัดเล่นไล่แขนกันมั่งลูกเขาไปกอดข้อเขาเวลากอดข้อโอ้ไปกอดกันจังซั่น
ได้ปะ
ไหนวะ
เอ้ากะไรแหม
ก็ไล่แขนไหมก็ไปกอดกันนี่ยังจังซั่นแหมอุ้ย
ได้ได้ลอง
ไล่ไหม
ตีเข่าน้ำแม่ลูก้
โอ ย
ตีเข่าน้ำ
นี่เหรอ
เออไอ้สั่นละลูกกอดแน่นๆโอ้โหกอดไว้แน่นๆเออกอดแน่นๆ
นี่ ตอนนี้ นี่ แน่นพ่อบ่แม่เนาะ
บ่แน่นบ่ได้เออกอดแน่นๆเอาแน่นอีกลูกแน่นอีก
แน่นพ่อบ่ บ่แน่นดีอะนี่
เออเออไอ้สั่นละไปไหนบ่
ว้า
มากอดแน่นๆกอดแน่นๆมั้ย
บ่ดีผู้ใดสิกล้ากล้ากอดเจ้าเนาะ
อันนั้นนี่ยังจะไปเขากอดให้ยัง
เอา ไล่แหม
เออไล่แขนไล่แขนไล่แขนแทงเขา
เออ เออ
โอ้ยไล่แขนยังแท่งเขาจังซั่นมันบ่ได้แพ้มากอดกันไล่แขนวิธีไล่แขนตรงหักเหลี่ยมหักหยังเฮ็ดหยังดีๆไล่แขนไล่ไหมมึงไล่เรากระตุกมา
นี่ไง ไป
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มึงไม่เห็นดังกูจังสิ
เอาไล่แขนมันบ่
อันนี้เขาเอิ่นกอดข้อตีเขามึงมาอะไรยังแขนกูจังสิเออมึงมาอะไรมึงมึงอะไรมึง
ไล่แขนแทงเขา
มึงมาอะไรกูมึง ปาดโพ บักหนาไงกวางเพี้ยนมึงหนีหลดมึง ไป
ไปใส่
ไปใส่ก็ไปผุนไปในบ้านผุน
ไปอยู่แล้วล่ะบ่ต้องได้
กอดอันไล่ไม้ให้แม่เบิ่งแน่ลูกแม่บ่เห็นเห็นสัตว์แหม่อะไรไหม
มาอะไร อันนี้ก็มาอะไรมาอะไร
พ่อไปไล่ไล่งัวเขาคอกคุณไป ไป
เฮ้ย
ไปไล่
ไปไล่
ไปแม่ยังอีกยัง
ไปไรแท้
ยังบ่ไปอีก
ไปว่ะ
ปวดสมองเว้ยไล่แขนมาสิแม่ เย้ยหลอกกอดลูกสาวกู ผู้แม่กับพ่อแม่ลูกกับพ่อลูก เฮ้ย มันจะคน คือคือ สัวสัว ยอมบ่ได้เลยว่ะกู สอนยังบ่ได้จะคนเลย ปวดสมอง